สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันกับครูบอสนะครับในวิชาสุขศึกษานะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามีจะไปเรียนเรื่องอะไรกันนะครับก่อนอื่นนักเรียนนะครับเตรียมหนังสือขึ้นมาก่อนเลยนะครับเล่มนี้นะครับเสร็จแล้วเราไปเรียนเลยครับไปกันเลย
นักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ เจ็ดสิบแปด เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของเกมเบ็ดเตล็ดนะครับครูบอสมีเกมสนุกๆมาฝากนักเรียนนะครับ เปิดมาแล้วนะครับ การเล่นเกมทำให้เกิดความสนุกสนานและในการทำกิจกรรมนะครับ อาจมีนักเรียนที่พิการเข้าร่วมเรียน หรือทำกิจกรรมกับนักเรียนปกตินะครับ เพื่อส่งเสริมการเรียนร่วมกันนะครับ เกมเบ็ดเตล็ดคืออะไร เกมเบ็ดเตล็ด คือการเล่นที่มีรูปแบบและวิธีการเล่นอย่างง่ายๆนะครับ มักนิยมเล่นในกลุ่มเพื่อนเมื่อมีเวลาว่างนะฮะ ทำให้ผู้เล่นเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินครับ เกมสนุกๆเนี่ยมีหลายเกมเลยนะครับ แต่วันนี้ครูบอสนะฮะ เอามาฝากนักเรียนนะครับ ทั้งหมดสองเกมนะครับ ให้นักเรียนทำความรู้จักแล้วก็ ศึกษาวิธีการเล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยครับ เกมแรกนะครับ เริ่มที่เกมแรก ชื่อว่าเกม คนขาเกนะครับ หรือกระต่ายขาเดียวนะครับ จุดมุ่งหมายของเกมนี้นะครับ เพื่อฝึกการทรงตัวและความคล่องแคล่วว่องไวในการเคลื่อนไหวนะครับ เกมนี้นะครับก็จะมีผู้เล่นนะครับ ตั้งแต่สองคนขึ้นไป ผู้เล่นหนึ่งคนเป็นคนขาเกนะครับ ผู้เล่นที่เหลือก็คอยวิ่งหนีนะครับ คนขาเกไม่ให้มาแตะเราได้นะครับ การเตรียมนะครับ อ่าหนึ่ง วงกลมขนาดพอเหมาะนะครับ กับจำนวนผู้เล่นนะครับ สอง จับสลากนะครับ เพื่อเลือกคนขาเกหนึ่งคน กติกานะครับ หนึ่ง คนขาเก ให้ใช้วิธีเขย่งขาเดียว เพื่อไล่แตะผู้เล่นคนอื่นๆนะครับ ห้ามวิ่งไล่แตะผู้เล่นขณะที่เท้าสองข้างนะครับ สัมผัสกับพื้นนะครับ ต้องใช้ขาเดียวนะครับ ในการเคลื่อนไหวนะฮะ สอง ผู้เล่นคนอื่นๆ ห้ามหนีคนขาเกออกไปนอกวงกลมที่กำหนดไว้เด็ดขาดนะครับ ถ้าออกไปก็จะมาเป็นคนขาเกแทนนะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการเล่น หนึ่ง คนขาเกจะเขย่งขาเดียวเพื่อไล่แตะผู้เล่นคนอื่นๆ สอง ผู้เล่นคนอื่นๆ จะต้องหนีไม่ให้คนขาเกแตะถูกตัวเราได้นะครับ โดยจะต้องหนีอยู่ในวงกลม ถ้าผู้เล่นคนใดนะครับ ถูกแตะ ก็จะต้องเป็นคนขาเกแทนนะครับ อ่ามาดูเกมต่อไปนะครับ เกมกาฟักไข่นะครับ เกมกาฟักไข่มีจุดมุ่งหมายเพื่อฝึกทักษะการป้องกันและความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ อุปกรณ์นะครับมีไม่มากก็คือมีลูกปิงปองนะครับ หรือกระดาษที่ขยำเอามาขยำขยำเป็นก้อนนะครับ หรือจะใช้ใบไม้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นก้อนหินก็ได้นะครับอ่าไม่ต่ำกว่าสิบลูกสิบลูกหรือสิบก้อนนะครับอ่าผู้เล่นนะครับ ตั้งแต่สองคนขึ้นไป ผู้เล่นหนึ่งคนจะเป็นแม่กานะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นนกอินทรีนะครับ การเตรียมนะครับ หนึ่ง วงกลมนะครับ ขนาดพอเหมาะนะครับ กับวงกลมก็คือใช้แทนรังของแม่กานะครับ สอง จับสลากนะครับ เพื่อเลือกแม่กาหนึ่งคน กติกานะครับ หนึ่ง ผู้ที่เป็นแม่กานะครับ ต้องรักษาไข่ และพยายามตีมือผู้เล่นเป็นนกอินทรีที่จะมาแย่งไข่ให้ได้นะครับ สอง ผู้ที่เป็นนกอินทรีต้องพยายามแย่งไข่จากผู้ที่เป็นแม่กาให้ได้ วิธีเล่นนะครับ หนึ่ง แม่กาเข้าไปอยู่ในวงกลมและนกอินทรีต้องพยายามแย่งไข่จากแม่กาครับ สอง แม่กาจะต้องระวังไม่ให้นกอินทรีแย่งไข่ไปได้ สาม ขณะแย่งไข่ ถ้านกอินทรีถูกแม่กาตีมือในวงกลมนะครับ ถือว่าแพ้ จะต้องเปลี่ยนมาเป็นแม่กาแทนนะครับ แล้วเริ่มเกมใหม่นะครับ สี่ ถ้าฝ่ายนกอินทรีขโมยไข่แม่กาหมด ถือว่าแม่กาแพ้ เมื่อเริ่มเล่นใหม่นะครับ จะต้องเป็นแม่กาเหมือนเดิม อ่า น่าเล่นกันใช่ไหมครับ
อ่าหวังว่านักเรียนนะครับจะสนุกกับการเล่นเกมนะครับอ่าถ้านักเรียนว่างนะครับไปชวนผู้ปกครองหรือน้องๆที่บ้านเล่นก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องระวังเรื่องอ่าโรคระบาดด้วยนะครับ แล้วขอให้นักเรียนสนุกนะครับกับเกมที่ครูบอสแนะนำไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย